ค่ะ
ในส่วนของพี่น้องชาวนาที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะคะมีความเห็นว่าไม่ร่วมชุมนุมประท้วงทางการเมืองค่ะเนื่องจากเป็นสาเหตุที่ทำให้ไม่ได้เงินค่าจำนำข้าวขณะที่พี่น้องชาวนาจังหวัดพิจิตรนะคะก็รับเงินโครงการรับจำนำข้าวแล้วหลังจากที่กระทรวงการคลังนั้นโอนเงินให้อีกกว่าสองร้อยล้านบาทค่ะชาวนาจังหวัดพิจิตรนะคะก็นำสมุดบัญชีธนาคารแล้วก็เอกสารที่เกี่ยวข้องกับโครงการรับจำนำข้าวฤดูการผลิตปี ห้าหกทับห้าเจ็ด มาติดต่อกับพนักงานเจ้าหน้าที่ธกสค่ะทั้ง สิบสี่ สาขาในพื้นที่ สิบสอง อำเภอเพื่อที่จะเบิกเงินสดนะคะหลังจากที่กระทรวงการคลังโอนเงินให้จำนวน สองร้อยสามสิบห้า ล้านบาทโดยธกสจังหวัดพิจิตรค่ะก็จะเร่งจ่ายเงินให้แล้วเสร็จภายในสัปดาห์นี้นะคะขณะที่ชาวนาจังหวัดบุรีรัมย์นะคะกว่า หกสิบ รายในเขตอำเภอเมืองก็ทยอยนำสมุดบัญชีค่ะเข้าไปทำการปรับยอดแล้วก็เบิกเงินที่ธกสสาขาอีสานหลังจากที่ธกสจังหวัดได้กระจายเงินในโครงการรับจำนำข้าวกว่า หนึ่งร้อยแปด ล้านบาทที่ได้รับจัดสรรจากรัฐบาลงวดล่าสุดเพื่อจ่ายให้กับชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงินซึ่งส่วนใหญ่ต่างก็รู้สึกโล่งใจนะคะที่ได้รับเงินไปใช้จ่ายในครอบครัวค่ะโดยที่ผ่านมานะคะธกสสาขาอีสานก็จ่ายเงินให้ชาวนาไปแล้วกว่า หนึ่งพันสามร้อย ราย รวมเป็นเงินกว่า หนึ่งร้อยสิบแปด ล้านบาทจากจำนวนเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ สี่พันเจ็ดร้อย ราย ขณะนี้ก็ยังคงเหลือค้างกว่า สามพันสี่ร้อย รายสำหรับพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะส่วนชาวนาในพื้นที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาก็ออกมายืนยันนะคะว่าจะไม่เข้าร่วมการชุมนุมทางการเมืองเนื่องจากเห็นว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ไม่ได้รับเงินจำนำข้าวตามกำหนดที่ผ่านมาธกสปักธงชัยก็จ่ายเงินให้ชาวนาที่ถือใบประทวนถึงลำดับที่ สองพันแปดสิบแปด ยังเหลืออีกประมาณ ห้าพัน รายค่ะนอกจากนี้นะคะชาวนาปักธงชัยก็ยังขอให้นักการเมืองแล้วก็กลุ่มผู้ชุมนุมต่างๆยุติการชุมนุมและอย่านำชาวนาไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองด้วยขณะที่นายสาครพังทุยนะคะชาวนาบ้านนาเพียงตำบลสำราญจังหวัดขอนแก่นก็บอกว่าหลังจากฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวนาปีก็นำข้าวไปเข้าร่วมโครงการรับจำนำในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วก็ได้รับใบประทวนมาแล้วแม้ว่ารัฐบาลจะจ่ายเงินจำนำข้าวให้กับชาวนาล่าช้าแต่ก็ไม่ส่งผลกระทบใดๆโดยขณะนี้ก็เริ่มปลูกข้าวนาปลังแล้วนะคะคาดว่าผลผลิตปีนี้จะดีกว่าปีที่ผ่านมาเนื่องจากไม่ขาดแคลนน้ำและหากเก็บเกี่ยวข้าวนาปลังก็จะนำไปเข้าโครงการรับจำนำของรัฐบาลอีกเพราะว่าได้ราคาดีกว่าไปขาย